เป็ดอะไรน่าเศร้าที่สุด
คำตอบก็คือ
เป็ดได้แค่เพื่อนครับผม แล้วเป็ดอะไรช้ำใจที่สุด
ใช่เป็ดตัวนี้หรือเปล่านะ ช้ำใจที่สุด
คำตอบก็คือ เป็ดคนที่เธอไม่รัก ฮ่า แล้วเป็ดอะไรที่พูดไม่ได้
เป็ดอะไรพูดไม่ได้นะ
เป็ดแฟนกับเรานะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องแก้ฉัน okay Should have known that you were crazy right from the start. I'm so over you. I'm so much stronger ตอนที่ไม่มี
Party all night long.